พาเบิ่งต้นบักหุ่งครับ ลงหักลงนะครับนี่ บ่ได้บ่ได้หักเองครับแต่ว่าผม เดี๋ยวมันหักครับ มีดปาดลงครับ มันสูง สูงขึ้นหลังคามันกินยากครับก็เลย หักมันลงมาครับ มาเบิ่งครับหักมาครับประมาณสองอาทิตย์แล้วครับ นี่ครับ บ่สูงครับเพียงเอิกครับ กินต่ำได้ปะนี่ ได้ต้นต่ำแล้วต้นบักหุ่งกันเลย รอดเอา นี่ครับออกมา จากต้นสูงและหลังคาครับมันขึ้น ขึ้นท่วมหลังคาครับ ผ่าต้นครับผ่ากลางลำต้นครับหักลงมาเลยครับ จะอยู่ประมาณนี้ครับ ความสูงจะประมาณ ครับเพียงเอิกครับ แบบเพียงเอิก ครับกำลังจะขึ้นใหม่ นะครับ ตามกติ ตามสภาพครับผมจะงอขึ้นครับ นี่ครับ ต้นที่มัน ตัดลงมาครับ ดึงมันลงมาเลย